สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างช้าง
และแน่นอน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศนะ ที่กำลังรับชมรีวิวของ สโตร์ลำโพงออนไลน์ .คอม
AppAccThai.com
อ่าครับผมกับ
อ่าสวัสดีแฟนคลับด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เรามีแฟนคลับแล้วนะ
อ่านะครับ
อ่ะ จะ
ถึงจะไม่เยอะแต่ก็เรียกแฟนคลับไว้ก่อนแล้วกัน
อีก ครับมีคนเดียวก็แฟนคลับครับ
อ่าถูกต้องนะครับ ที่เห็นในหน้าจอนะพี่เตอร์ อันนี้ต้องบอกว่าสดสดร้อนๆที่แรกในประเทศไทย
ครับผม ฮะ ขนาดนั้นเชียว
แน่นอน
ครับ
นะครับ ก็ นี่คือลำโพงต้องบอกว่าแบบ สองจุดหนึ่ง นะครับสำหรับเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ หรือว่าเครื่องเล่น
ใช่ครับก็มาพร้อมด้วยฟังก์ชันนี้เลยบลูทูธฮะ
อ่า
อ่า สองจุดหนึ่ง ที่เป็นบลูทูธ
ใช่ครับนี่คือ Klipsch PROMEDIA สองจุดหนึ่ง
ครับผม
Bluetooth หรือ BT นั่นเอง
ครับผม
นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ย โอ้โห จริงๆเราได้ฟังกันแล้วนะ
ครับ
นี่คือต้องบอกว่าเขาเรียกก้อนพลังเสียงอันมหึมานะ
เบสที่มีคุณภาพเป็นยังไงของสองจุดหนึ่ง
อ่ะ
ต้องตัวนี้เลย
ใช่นะครับ
ครับผม
นอกจากเบสที่มีคุณภาพแล้วเนี่ย เรื่องรายละเอียดเสียงเนี่ย
ไม่ต้องห่วงครับเพราะเรื่อง Twitter ของคลิปนี่
อ่า
คือเป็นต้นตำรับของเรื่องเสียงกลางสูงที่แบบ
ใสๆกลิ้งกลิ้งกลิ้งเลยนะใช่
ใสๆละเอียดดีๆ ครับ
นะครับ ก็ มาแล้วฮะ ตัวนี้คือเอ่อลำโพง Klipsch PROMEDIA สองจุดหนึ่ง BT อ่ะเดี๋ยวเรามา
ครับผม
unbox กันเลยดีกว่า
ครับ
นะครับ
ตัวนี้ ก็ขออนุญาตยกลงแล้วกันครับ
ครับผม
เพราะว่ารู้สึกว่า
อันนี้เป็นกล่อง demo นะ ตัว demo นะครับ
ครับ สักครู่นะ ผมถอดตรงนี้ก็ได้ครับว่ามันมีอะไรมาบ้าง
ฮะ
นะครับพี่ช้าง สักครู่นะ
นี่ฮะ แป๊บออกมา
อ่าตัวนี้ก่อนแล้วกัน
โอเค ที่เห็นนี่ก็คือเป็นคู่ลำโพง satellite
ครับผม
นะครับ นะฮะ ก็ต้องบอกว่าหน้าตาเนี่ย ก็ ดูจุ๋มจิ๋มกระทัดรัดน่ารัก แต่ต้องบอกเลยครับว่าคุณภาพเสียงนี้ โอ้โห สุดยอดครับ
นะ
เนี่ยฮะ นี่คือตู้ซับนะครับ
โอเคฮะผมมาเล่นตัวใหญ่ก่อนแล้วกัน สักครู่นะ
ฮะ
กลัวทำของเขาหลุดมือจังเลย
ไม่เป็นไรฮะ
หนักนะฮะ
ซับตัวนี้กี่นิ้วครับพี่เตอร์
ซับวูเฟอร์ตัวนี้นะฮะก็คือ
ฮะ
ก็เป็นวูฟเฟอร์นะขนาด หกจุดห้า นิ้ว
หกจุดห้า นิ้วนะครับ
นะครับแล้วก็ตัว sub เนี่ยฮะ ทำจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ นะฮะแล้วก็น้ำหนักเฉพาะซับวูเฟอร์พี่ช้าง
ครับ
ห้ากิโลนะไม่ใช่เบาๆนะ
ห้ากิโล
ครับผม
นะครับ
ตัวนี้นะฮะก็คืออธิบายเป็นตัวตัวไปเลยแล้วกัน
ครับ
ไหนๆก็จับมาแล้วฮะ
นะ
ก็จะเป็นวูฟเฟอร์นะขนาดตัวนี้คือ หกจุดห้า นิ้วที่บอกไปนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นตะแกรงเหล็กนะฮะแล้วก็เป็นตู้เบสแบบ
ฮะ ครับ
นี่ฮะ bass reflex นะฮะ bass reflex ก็คือมีท่อลมนั่นเอง
ครับผม
นะฮะ แล้วก็ส่วน dimension ตู้นะพี่ช้างก็ประมาณเป็นลูกเต๋านะฮะประมาณยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าทั้งหมดเลย
ฮะ ครับ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า
ครับสูงก็ประมาณยี่สิบห้าเซนกว้างยี่สิบห้าเซนลึกก็ยี่สิบห้าเซน
ฮะ
นะให้ดูรอบๆนะฮะ ด้านบนนะเรียบๆฮะ ประมาณนี้นะครับส่วนด้านหลังนี้นะ
นี่ครับด้านหลัง
ครับก็อธิบายกันเลยดีกว่านะจะได้ไม่ข้ามไปข้ามมาผมขออนุญาตไปข้ามพี่ช้างเลย
ครับ ฮะ
นะ
ด้านหลังก็จะเห็นเลยนี่ฮะอ่า
นะครับด้านหลังก็จะมีหลักๆเลยฮะมาตรงนี้เลยตัวนี้คือแบบ เอ ซี in แบบสองร้อยยี่สิบโวลต์เลยนะก็
ฮะ
จะเป็นลักษณะเป็นหม้อแปลงนะเป็นแบบเรียกว่าหม้อแปลงจ่ายกระแสได้เต็มเลยคือ สองจุดห้า แอมป์เลย
ครับ
สำหรับเรื่องภาคขยายนะตัวนี้กำลังขับเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบวัตต์นะฮะ
อ่า
นะครับเฉพาะตัวซับวูเฟอร์นะหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์เนี่ยนะฮะแล้วก็ถัดมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับต่อไปลำโพง satellite ซ้ายขวา
ครับ
นะครับส่วนตรงนี้ข้อต่อนี่เหมือนข้อต่อการ์ดจออะไรสักอย่างเนี่ยฮะ
อ่า
ตัวนี้ก็คือจะสำหรับต่อเข้ากับตัว control ที่อยู่ลำโพงข้างขวา
อ่าพูดง่ายๆว่าปรับ volume ที่ตัว satellite
Satellite ครับผม
นะครับ
แล้วก็เวลาเราเปิดใช้งานนะพี่ช้างแผ่นนี้จะอุ่นๆหน่อยนะฮะเพราะว่าตัวนี้คือมันเป็นวงจรขยาย
ครับ อ่า
Class เอ บี
อืม
นะฮะแล้วก็จะมีภาคขยายสำหรับ Satellite เนี่ยก็คือข้างละสามสิบห้าวัตต์
อ่า
สองข้างก็เจ็ดสิบวัตต์รวมกับหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์ก็ได้เท่ากับสองร้อยวัตต์นะครับ
โอ้โห นะฮะ
ประมาณนี้นะฮะ
ครับอันนี้ก็คือ detail ด้านหลังของตัวตู้ sub
ครับ
นะครับ
โอเคหันหน้าไป
โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวตัวไหนต่อ
ทีนี้ก็คือมาถึงตัว Satellite นะฮะ
ครับ
ก็ในกล่องตัวนี้นะก็จะมีคู่มือนะครับมีคู่มือการติดตั้งการใช้งานง่ายๆนะฮะเพราะว่าตัวนี้
ฮะ
Input เขาก็คือจะมี Bluetooth กับ สามจุดห้า
ครับ
นะครับแล้วก็จะมี ลูกเล่นนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะมาให้ฟัง
อืม
นะครับสายให้มานะครับช้างก็มีสาย เอ ซี Power Cord นะฮะ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นตัวฝั่งที่เป็นตัว control ของเขานะฮะ อันนี้จะเป็น สายนะฮะสายที่ให้มานี่ยาวใช้ได้พี่ช้าง คือ อ่าตัวนี้ Satellite นะฮะ สักครู่นะฮะ
อันนี้น่าจะเป็นฝั่งตัว control นะครับ
ครับผมสายที่ตัว
ที่มี
control เนี่ยฮะพี่ช้าง
นะ
ก็มันจะติดมากับตัวมันเลยถอดออกไม่ได้
อ่านะครับ
นะฮะซึ่งตัว control เขาเนี่ยฮะก็คือตัว satellite ตัวนี้นะครับก็จะเป็นนี่เลยฮะส่วนประกอบของเขาก็คือจะเป็นเรียกว่าตัวนี้คือ เป็น ลักษณะเป็นเหมือนปาก horn นะ tweeter ขนาดสิบเก้ามิล
ครับผม
นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะก็คือจะเป็น mid-range นะฮะ mid-range แบบกรวยกระดาษนะฮะขนาดสามนิ้วนะฮะ
ฮะ สามนิ้ว
ลักษณะตู้คือตู้ซีลเลยก็คือตู้ปิด
ตู้ปิด
นะครับจะไม่มีท่อลมให้ออกนะก็คือกำหนด เสียงกลางย่านเสียงกลางเสียงสูงนะฮะ
อย่างเดียวเลย
ใช่ครับตั้งแต่สิบห้ากิโลเฮิรตซ์ถึงยี่สิบกิโลเฮิรตซ์
นะฮะ โอ้โห
นะฮะส่วนตัวนี้ก็คือที่ทำความถี่ต่ำสุดนะฮะที่ซับวูเฟอร์คือสามสิบเอ็ด เฮิรตซ์นะฮะก็คือเป็นซับวูเฟอร์นั่นเองนะครับส่วนสายที่ให้มาพี่ช้างที่ติดมาด้านหลังนะครับ
ครับ ฮะ
ก็จะมีสาย สามจุดห้า ติดมากับตัวนะครับตัวนี้คือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอัปเกรดอะไรได้นะฮะ
อืม
ความยาวสองเมตรครึ่งนะฮะ ตัว ตัว สามจุดห้า ครับพี่ช้าง
ครับผม
ตัวนี้คือยาวสองเมตรครึ่งนะครับ
ฮะ
แล้วก็สายลำโพง สายลำโพงสลับต่อเข้าที่ตัวซับวูเฟอร์นะตัวนี้ยาวสามเมตร สายลำโพงนะฮะ
ฮะ
ก็จะมีดำแดงก็คือบวกลบนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะสายนี้คือสายสลับตัวต่อเข้าช่องด้านหลังของซับวูเฟอร์เป็นตัว control นั่นเอง
ฮะ
เนี่ยเป็นข้อต่ออีกนะฮะ ก็คือจะเสียบได้ด้านเดียว
อ่า ที่พูดไปด้านหลังของตู้ซับเมื่อกี้นี้
ใช่ครับมาแล้วผมก็เสียบเลยแล้วกัน
นะครับ อ่า
นะ นะฮะ ส่วนที่ตัวลำโพงจะมีตัว control นะพี่ช้าง
ครับ
ก็จะมีตัวตัวนี้ฮะสำหรับปรับ volume ของซับวูเฟอร์นะฮะ
ฮะ อ่ามี volume ของซับวูเฟอร์ซึ่งจะเขียนไว้อยู่แล้วนะฮะ
ครับ ใช่ ถัดมาก็จะเป็น volume ของระบบรวม
อ่า
ถ้าหมุนนะฮะ
ครับผม
ถ้าเราจะเปิดกดครั้งหนึ่ง แล้วก็จะเปิดขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็เลือกโหมด Input ระหว่าง Bluetooth กับ สามจุดห้า คือกดตัวนี้เลือกเหมือนกัน กดสั้นๆนะฮะ
ครับ อ่าฮะ
นะครับ แล้วนอกจากนั้นยังไม่พอมีลูกเล่นนิดหน่อยนะฮะ
อ่านี
ด้าน่ข้างจะมีให้สองช่องนะฮะ
Audio out
Audio out กับตัวหูฟัง
หูฟัง
นะครับ คือพูดง่ายๆคือถ้าเสียบสองช่องนี้เสียงที่ตัว
นะ
sub ตัวลำโพงจะตัดไปนะฮะ
อ่า
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
จะออกเฉพาะที่ช่องนี้คือหูฟังคือเสียบก็ออกเฉพาะหูฟังที่ตัวลำโพงไม่ออก
ครับ ฮะ
ถ้าเสียบ line out ก็ นะฮะ ถ้าเสียบ line out ก็ตัวลำโพงไม่ออกนะฮะ ก็ออกที่ line out
ครับ
พูดง่ายคือทำเป็นตัว Bluetooth receiver นั่นเอง
อ่า
ประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
โอเคทีนี้ก็
โอเคตัว body เนี่ยเป็นอ่า
เป็นพลาสติกเอ
พลาสติกนะครับ
บี เอสนะครับ
ส่วนขาตั้งเนี่ยก็เป็น
เหล็ก
เหล็กนะครับโลหะนะฮะ
ครับผม
นี่ครับอันนี้ก็คือลำโพงอ่า satellite ฝั่งตัว control นะครับ
การต่อนะครับ
เนี่ย
ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้คือเสียบตัว preamp control ไปแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็ สำหรับ ข้างขวานะก็สีดำใส่ช่องสีดำนะสีแดงใส่ช่องสีแดง
อ่า
นะครับ
นะครับ
ทีนี้ก็ satellite อีกตัวนึง
อีกฝั่งหนึ่ง
นะครับ อีกฝั่งหนึ่งมานะฮะ ก็สายตัวนี้สายลำโพงนี่ยาวสามเมตรนะฮะสองข้างพูดง่ายสองข้างก็วางห่างกันได้หกเมตรนะฮะ
ครับ
ก็น่าจะเพียงพอนะครับ แบบนึง ก็สีดำ สีดำนะฮะ โอเค แล้วก็ เอ ซี power cord นะครับ ตัวนี้จะไม่มีสวิตช์ที่ตัวนี้นะฮะ ก็คือพูดง่ายคือมันจะเป็นตัว control จากตัว Satellite เลย
อ่า
นะครับ
พูดง่ายตัว sub นี่คือเสียบปลั๊กแล้วก็ติดเลย
ครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผม set up ให้สวยๆ
นี่ฮะ
ให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยนะฮะ ก็การเซตก็คือส่วนตัวซับวูเฟอร์นะฮะ เราสามารถวางตามมุมหรือว่าใต้โต๊ะคอมอะไรนี้ได้นะฮะ คือจัดมุมวางที่มันให้เสียง reflect มาที่ให้เสียงพลังเสียงที่เต็มห้องนะฮะ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ
นี่ครับ นะฮะ สัญญาณบลูทูธเนี่ยจะเป็นสัญญาพูด ง่ายจะ auto นะครับ
auto pairing ใช่คือพูดง่ายคือถ้าเราเสียบปลั๊กเข้าไปกดเปิดขึ้นมานี่คือมันจะ
นะครับ
default ที่บลูทูธอยู่แล้ว
ครับผม
นะฮะเราก็เปิดสมาร์ทโฟนเรานะฮะ ก็ไปเปิดบลูทูธนะฮะ
อ่าเปิดปุ๊บจะขึ้นชื่อว่าอะไรครับ
จะขึ้นว่าตัวนี้แหละฮะ ตัวบนเลยฮะ Klipsch นะฮะ พี เอ็ม สองจุดหนึ่ง BT
อ่าชื่อนี้เลยแล้วก็ pairing เลย
ใช่ครับ
นะครับแต่ทีนี้พีเตอร์ก็ pairing ไว้แล้ว
ใช่ฮะ ก็คือมันจะจำค่าเดิมนะฮะก็แค่เปิดขึ้นมามันก็
นะครับ ครับผม
auto connect ให้นะฮะ
อ่าครับผม โอเคทีนี้ มาลอง
สักหน่อยนะฮะ
สักหน่อยนะมารู้ว่าเบสที่แบบเป็นเบสที่คุณภาพมันเป็นยังไง
ครับผม
นะครับ
สักครู่นะ แล้วก็สามารถเพิ่มวอลลุ่มได้นะฮะ
Now look at them yo-yos. That's the way you do it. You play the guitar on the M T V. That ain't working. That's the way you do it. Money for nothing and your chicks for free. Now that ain't working. That's the way you do it. Let me tell you, them guys ain't dumb. Maybe get a blister on your little finger. Maybe get a blister on your thumb. We got to install microwave ovens, custom kitchen deliveries. We got to move these refrigerators. We got to move these color T V.
อ่ะโอเคครับ
บางช่วงบางตอนก็พอ
พอหอมปากหอมคอนะครับ
นะ
ก็อย่างที่บอกครับว่า ตัว PROMEDIA สองจุดหนึ่ง มันเป็นเบสลำโพงที่ให้เบสที่คุณภาพ
ครับ
พูดง่ายๆเบสตรงไปตรงมาไม่มีไม่มีหลอกนะ
ใช่ฮะ
ฮะ
ก็คือเป็นเบสไอเบสไม่ใช่เบสเบสของเสียงดนตรีจริงๆนะฮะไม่ใช่ว่าเกิดการ
ฮะ
reflect หรือการกระพือของตัวลำโพงที่ว่ามันตัวลำโพง control ไม่ได้
ใช่
นะฮะก็ถือว่า พลังเกินตัวสำหรับลำโพง หกจุดห้า นิ้วนะฮะ
คือคืออย่างนี้ครับบุคลิกเสียงที่ฟังเนี่ยนะครับแน่นอนมันเป็นลักษณะอย่างที่ผมบอกคือเป็นลำโพงที่ตรงไปตรงมาความหมายคือว่าเสียงชัดเจนฉะฉานเบสออกมาเต็มเต็มเนื้อเนื้อเน้นๆเลย
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับกลางแหลมเนี่ย เคลียร์
คม
คมนะครับแล้วก็แยก
นะ
balance เสียงออกมาได้ถือว่าดีมาก
ใช่ครับ
นะครับ แล้วที่สำคัญพลังเสียงนี่โอ้โห สุดๆเลยนะพี่เตอร์
เกินตัวจริงๆฮะ
นะฮะ
เพราะว่าตอนเรา
คือ
test คือเรา test เอาวางไว้ด้านล่างนะฮะโอ้โห
ฮะ
เสียงนี่เต็มห้องสบายๆเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วก็ทีนี้ตัวนี้มีช่อง output อะไรบ้างฮะ เมื่อกี้ที่ที่บอกไปก็คือเป็นช่อง output แบบ สามจุดห้า
สามจุดห้า เป็นแบบเสียบหูฟัง
นะ
แล้วก็เป็น line out สำหรับต่อเข้าเครื่องเสียงชุดอื่น
อ่าครับผมทีนี้กรณีจะต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ต่อผ่านช่องอะไรฮะ
นะครับ ถ้าต่อผ่านคอมพิวเตอร์ก็สามารถ connect ผ่านบลูทูธได้นะฮะ คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ทุกวันนี้คือมีบลูทูธอยู่แล้ว
อ่า
หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยฮะ ถ้ามี sound card ดีๆใช้ sound card ของคอมนะฮะ ก็เสียบ
อ่า
สามจุดห้า จากช่อง Audio Out ของคอมพิวเตอร์ได้เลย
ใช่ก็คืออ่าครับผมก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเพิ่งมาถึงเมืองไทยสดๆร้อนๆนะครับแล้วเป็นลำโพง
นะ ครับ
สองจุดหนึ่ง ที่มาพร้อมคุณภาพแบบโอ้โหเต็มแบบเต็มเปี่ยมแบบล้นๆเลย
ใช่ครับ แล้วก็ราคานี่เป็นราคาที่บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลย
ถูกต้องนะครับ
สำหรับยี่ห้อ Klipsch นะฮะ ของอเมริกานะฮะ
ใช่ ฮะ
ของ Klipsch เลยราคาเท่าไหร่พี่ช้าง
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท
นะครับ
ลำโพง สองจุดหนึ่ง
นะฮะแล้วก็ของยี่ห้อ
นะครับ
Klipsch ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
คือคือต้องบอกว่าถ้าอยากได้คุณภาพเสียงแบบเนื้อเนื้อเน้นๆนะฟังแล้วฟังรู้สึกแบบมันได้อารมณ์อะอารมณ์ร่วมตามนะ sound ที่ออกมาเนี่ย
ครับผม
โอ้โหตัวนี้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ใช่ครับเหมาะทั้งดูหนังนะฮะแล้วก็เล่นเกม
นะฮะ แล้วก็ อ่าฟังเพลงด้วย
ใช่ครับ
นะ
ถ้ายิ่งดูหนังเล่นเกมนี่เสียงนี้ผมว่าวางข้างจอคอมเนี่ยหลงไหลไม่ไปไหนแน่นอน
ถูกต้อง
นะฮะ
นะครับ ก็เป็นอะไรที่อยากแนะนำให้ให้ถ้ามีถ้ามีโอกาสนะแวะเข้ามาฟังที่ช็อปของเรา
ครับผม
นะครับแต่ถ้าท่านไม่มีโอกาสก็สั่งผ่านออนไลน์ได้หรือจะคุยผ่านไลน์หรือจะเฟซได้ส่งทั่วประเทศอยู่แล้ว
รับประกันหนึ่งปีสินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วนะสินค้ามาถึงแล้วฮะ
ใช่
ตัวนี้ไม่ต้องรอเลย
บอกเลยครับว่ารุ่นนี้
นะครับ
recommend ถูกใจแน่นอน
ครับ
นะฮะไม่ผิดหวังเลยเอาคอพีเตอร์ไปประกันเลย
ฮะคอหดแล้วฮะ เป็นเต่าเลยฮะ ตอนนี้
ประกันทุกรุ่น
นะฮะ ประกันทุกรุ่น
คอไม่เหลือแล้วครับโดนตัดจนสั้นแล้ว นะฮะแต่ว่าตัวนี้จริงๆครับคือเราเราอ่าเรียกว่า recommend เลย
ครับผม
นะเพราะฟังแล้วโอ้โหอยากอยากให้ท่านเอาไปใช้อ่ะ
ฮะ
คือมันมันเจ๋งจริงนะตัวเนี้ย
ครับผมก็อยากได้ฮะ อยากได้แต่ว่ามันไม่รู้จะเอาไว้ไหนแล้วฮะ
อ่า
อยากได้แม่งทุกรุ่นเลย จะนอนกอดลำโพงอยู่แล้วเนี่ย
อ่านะฮะก็ต้องบอกว่านี่คือของดีนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับบอกเลยฮะตัวนี้แนะนำจริงๆมีอยู่สีเดียวนะ
ครับ ฮะ ครับดูขนาด ครับสีนี้นะฮะ สีดำๆนี่แหละ
ใช่ ใช่ครับนะฮะ
ดูไซส์มันเล็กๆนะ แต่เสียงเนี่ยโอ้โห
โอ้สุดยอดเลยนะ
ถ้าแอบซับเฟอร์แอบไว้นี่ มีมองหาว่าใช้ sub แบบสิบนิ้วแน่นอนอะไรเงี้ย
ถูกต้อง
นะฮะ
นะฮะก็มีไว้บริการแล้วที่ สโตร์ลำโพงออนไลน์ ดอท คอม
AppAccThai.com
อ่า
เชิญมาเสียตังค์ได้เลย
ใช่ฮะ
ครับผม
นะครับเดินเข้ามาเอาตังค์มาด้วย
ครับ
ถ้าไม่มีนะมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่แถวใกล้ๆเซเว่นอีเลฟเว่น
มีบัตรก็ได้ครับ รูดปื๊ดรูดปื๊ดได้อะ
นะฮะ
ฮะ
ก็โอเคครับของดีท่านต้องเสียตังค์แน่นอนตัวนี้
ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ